เอามอเตอร์ไกด์ มอเตอร์ไกด์ห้าสิบห้าปอนด์ ส่ง มอเตอร์ไกด์ ไม่รู้ว่าของอะไร แกะดูอยู่บ้านนะครับ เสียงเข้า
มารีวิวกันครับ รอไม่ไหวต้องวิ่งไปเอาเอง สารมีดมา มาดูว่ามีอะไรบ้าง เห็นตัวปะ เห็นเห็นคนไหม
ไม่
จากมุมกล้อง
เห็นครึ่งตัว
ดูอะไรมั่งมีอะไรมั่งนี่ มีอะไรมั่ง มีโฟม โอ้หนักลึกเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย นี่สามใบพัด
มีคู่มือการใช้
เอาใบพัดสามใบพัด สองอัน
สองใบพัดครับ
สาม
ใส่ไงไม่รู้เนี่ยสองใบพัดเนี่ย
ขอลองอันหนึ่ง
มันมีใบเล็กใบใหญ่ปะ
เท่ากันแล้วมั้ง โอ้ ของจีนแดงนี่มันแย่เหลือเกิน มีดเลยครับ หนักจัดครับ เราต้องลองเช็คดูแล้วมั้งเนี่ย
นี่น่าเป็นวัสดุอลูมิเนียม แข็งแรงอยู่
เฮ้ย เฮ้ยถอดได้ด้วย นวด
มีโชว์สถานะไฟด้วยนะ
นวดดู
แต่มันใหญ่ใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ ได้ละ ไอ้พัด
ไม่ใช่
น็อต น็อตอยู่นี่
โอ้เกรดดีอยู่นะวัสดุ
วัสดุ
วัสดุแข็งโป๊ก
อะไรเนี่ย
ไปเอาใบบนหัวเรือมาที่ใส่ได้ไหม
ฮะ
ตัวล็อกนี่ไง อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยให้มาสองอันใส่ตรงไหนไม่รู้ น่าจะตัวล็อกหน้าใบ อันนี้ตัวขัน มีตัวขันมาให้ด้วย แบบนี้ สลักสองตัว ตัวล็อกสองตัว น่าจะเป็นน็อตจักร พูดแต่มันหนักมากเลย หนักใช้ได้เลย
นี่มันเล็กกว่านะ
เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ
เล็กกว่า
งานดีครับงานดี
เฮ้ย เล็กกว่า
ใส่ได้เป็นใบสำรองได้อยู่ เอา ใบนี้ใบเก่าก็ใส่ได้
แต่นี่มันพอดีไง อันนี้มันพอดีเป๊ะเลย
เกรดอลูมิเนียมทั้งหมด ถือว่าราคานี้ ได้อยู่ได้อยู่ กับราคา หกพันห้าร้อย
ว้าว
สลักอยู่ไหน
ไม่สลับ
อุ้ยสลักให้มาสามตัวเว้ย แสดงไม่หายไป
อุ้ย มันหลวมไหม
เนี่ย อันนี้ตัวหมุนนี่ ไอ้แปลน็อตแปลแปลน็อตแปลน็อตถอดน็อตตัวนั้นมาดิมันหมุนได้อยู่
หืม
น็อตตัวเดียวกันไหมเบอร์เดียวกันไหม อุ้ยไม่ได้น็อตใหญ่
ต้องเก็บไว้ดีๆนะ หายเรียบร้อย
ประมาณนี้ครับนี่
ลองดูหน้าหน่อย อืมกระชับมือ
ใหญ่มากเลย
ห้าสิบห้า กระชับมือจัด
จับไว้จับไว้ จับไว้เอาแบตก่อน
เราไม่ต้องซื้อนี่ละ
เรามาลองกับแบตลูกเล็กนะครับ ยกไว้ เกียร์ว่างอยู่ปะ
ฮะอืม
ศูนย์อยู่ปะ
นี่กี่บ้าง
จับไปนะ
ทำไมแรง วิติดติด
ไฟขึ้นไหม
ขึ้น
นะ เอาหมุนดิ เกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
สอง อีก อีก
โอ้ผิดผิดฝั่ง สาม สี่ ห้า
เกียร์ห้า
อ่า
แล้วไฟไฟมันยุบป่ะ
ไม่มันอยู่
อ้าวทำไมมันดันไปข้างหน้าวะ
ก็ ไปฝั่งนี้ไงมันหมุนนะไปข้างหน้า
เออถูกแล้ว อันนี้ก็ผิดดิ เอาผิดดิ
ดับแล้ว มันก็เฟี้ยวเลยแล้วนี่
นะ
เขาเรียกเต็มถัง
จบการรีวิวครับ